วิธีโปรโมท TikTok Shop ที่หน้า TikTok โปรไฟล์ของเราทำง่ายๆ เพิ่มยอดขาย ทำแบบนี้ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิรมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ช่องผมก็จะรวบรวมเอาเทคนิคการทำตลาดออนไลน์นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มเสริมที่สามารถหารายได้เสริมได้มาโลกออนไลน์ได้มารวมมาที่นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเรียนรู้นะครับ ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย ผมจะเป็นหมวดหมู่ให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนนะครับช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ทีนี้ในวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการเพิ่มยอดขายนะครับใน TikTok Shop ของเราเนี่ย นะครับโดยการที่เราเอาสินค้าของเราเนี่ยนะครับมาโพสต์ที่ตัวของ TikTok นะครับที่หน้าโปรไฟล์ของเราที่เราใช้เล่นกันปกติทั่วไปเนี่ยแหละนะครับวิธีการทำก็ ไม่ยากง่ายๆเลย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับถ้าเราโปรโมทสินค้าของตัวเราเองเนี่ยก็จะต้องมีวิดีโอใช่ไหมครับเรามีวิดีโอของตัวเราเองอยู่แล้ว ของสินค้าอยู่แล้ว หรือว่าถ้าใครไลฟ์สดก็ไลฟ์สด นะครับแต่อันนี้คือเราจะโปรโมทแบบง่ายๆ ด้วยการใช้วิดีโอของสินค้าที่เราใช้งานอยู่ ก่อนอื่นเลยก็ให้เราเข้าไปเลือกนะครับวิดีโอที่เราต้องการจะใช้งานสมมติผมจะเลือกอัปโหลดเลยนะเลือกจากการอัปโหลดวิดีโอของเรานี่แหละ ติ๊กเข้าไปเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาเลือกวิดีโอที่เราต้องการก็กดเลือกเข้าไปนะครับแล้วก็นี่ผมใช้วิดีโอตัวนี้นะ นี่เลยนะครับแล้วก็กดตรงคำว่าถัดไปนะครับ แล้วก็กดถัดไปอีกนะครับ เห็นไหม ก็จะมาหน้านี้นะครับซึ่งเราสามารถใส่ข้อมูลลงไปได้เลยสมมุติว่าเป็นสินค้าของเราเราก็อาจจะใส่เป็น อาจจะใส่ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับเห็นไหมมีคนโปรโมทด้วยเห็นไหมก็จะมีโปรโมทพวกสินค้าอะไรต่างๆนี่นะครับอยู่เนี่ย เราก็สามารถเลือกได้นะครับเนี่ยเกลือสมุนไพรนี่เราใช้อันนี้ก็ได้เยอะดี นะครับเกลือสมุนไพรแช่เท้าแช่มือสมมตินะประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่หน้าปกของเราเนี่ยนะครับเราเลือกหน้าปกได้ด้วยนะครับเราอย่าลืมที่จะไปทำหน้าปกของเรานะครับ เราก็อาจจะเลือกหน้าปกให้มันตรงกับที่เราต้องการเนี่ย เราก็เลือกแล้วก็บันทึกไปนะครับถ้าเรามีหน้าปกของเราอยู่อย่างนี้นะครับก็เราควรเลือกหน้าปก นะครับแล้วก็ถ้ามีโปรโมชั่นสมมุติว่าตรงโปรโมชั่นของเราเนี่ยเป็น สมมุติว่าเราเลือกเป็นนะครับ ใส่ข้อความเข้าไปนะครับ ซื้อ เป็นซื้อ 1 แถม 1สมมุตินะครับเป็นโปรโมชั่นแบบนี้ก็ใส่ลงไปซื้อ 1 แถม 1 แบบนี้นะครับเรียบร้อยแล้วก็บันทึกลงไปนะครับทีนี้จะมีหลายท่านถามว่าอ้าวแล้วเราจะเอาลิงก์สินค้าของเรามาวางยังไง ง่ายๆเลยนะครับก็ให้เราเลือกตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมจะมีลิงก์เนี่ยเราก็เอามาวาง ลิงก์เอามาวางได้นะครับก็กดลิงก์แบบปั๊บเข้าไปนะครับพอเรากดเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีในส่วนของสินค้าเครื่องขึ้นมาเห็นไหมครับ เราก็กดเข้าไปครับกดเข้าไปปึ้งเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีสินค้าตรงนี้เนี่ยเอามาจากไหนตัวระบบของ TikTok เองเนี่ยนะครับเขาจะไปดึงสินค้าของเราที่ไม่ว่าเราจะเป็นสินค้าของเราเองหรือว่าสินค้าที่เราไปเป็น partner ไปเป็นนายหน้าของเขาในคำของเขาคือเขาใช้คำว่านายหน้าเพื่อเอามาโปรโมท เราก็ ใช้วิธีนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราเลือกจะขายสินค้าตัวนี้ใช่ไหมครับเราก็กดตรงนี้เลยเห็นไหมมีคำว่าเพิ่มเนี่ยนะครับเราก็กดเพิ่มเข้าไป ปั๊บ แล้วก็กดเพิ่มอีกนะครับกด2ครั้งนะครับกดไป เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็ใส่เลยนะครับตรงนี้เราอาจจะอันนี้ตรงนี้เขาให้ชื่อเป็นชื่อของสินค้าใช่ไหมครับ แล้วก็ความยาวของ ชื่อสินค้าเนี่ยไม่เกิน30ตัวอักษรตรงนี้ตรงชื่อเนี่ยเราอาจจะใส่เป็นโปร แต่มันใส่ไม่ได้เนาะก็เราในส่วนของตัวหน้าปกเราใส่ข้อมูลไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเราไม่ต้องใส่ก็ได้แต่เราใส่ชื่อของสินค้าไปนะครับแล้วเราก็กดเพิ่ม ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือ การทำวิธีแบบนี้เนี่ยนะครับจะมีการตรวจสอบประมาณ1วันประมาณ1วันนะครับ เร็วช้าก็ขึ้นอยู่กับการตรวจสอบของทาง TikTok นะครับแต่ว่า จะให้ดีก็คือเพื่อนๆต้องนะครับลิงก์นะครับที่เป็นวิดีโอ นะครับกับลิงก์ที่เป็น รูปภาพนะครับจะต้องเหมือนกันจะต้อง มีความหมายมีใจความเหมือนกันเลย นะครับต้องเป็นแบบนั้นเลยนะครับแล้วก็เวลาโพสเนี่ยโพส ให้เป็นทุกคนดูได้นะครับเวลาโพสนะให้ทุกคนดูได้ เดี๋ยวผมจะใส่เพิ่ม แฮชแท็กเข้าไปอีกสักอันหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับ เมื่อกี้นี้เราใส่เป็นสมุนไพรใช่ไหม เนี่ยนะครับเราก็พิมพ์เข้าไปอีกนะครับเผื่อว่า แช่เท้าเห็นไหมเนี่ยมีต้อง10กว่า K ไหมเราก็ใช้ เพิ่มเข้าไปนะครับ มีอีกไหมลองใส่เข้าไปนะครับ ถ้ามีน้อยเราก็ไม่ใส่นะแล้วก็ถ้าซ้ำเราก็ไม่ใส่นะครับ เราใส่แช่มือซิสมุนไพรแช่มือดูซิ สมุนไพรเกลือสมุนไพรเกลือสมุนไพรปึ๊บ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  มีแช่มือ เราใช้อันนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะใช้ ชื่อเดียวกันก็ได้นะ เกลือ สมุนไพร นี่เราก็ใส่ชื่อแบรนด์ ของเราเข้าไปสักนิดนึงนะครับถ้าเห็นไหมนี่มี ด้วยเห็นปะนะครับ ก็เลือกเข้าไปอ่ะเรียบร้อยประมาณนี้แล้วเราอาจจะใส่เป็น ส่วนเรื่องของโปรเรื่องของการซื้อตรงนี้เนี่ยบางทีผมอาจจะไม่ได้พิมพ์ลงไปเนาะเพราะว่า เราเองก็ยังไม่แน่ใจเงื่อนไขของทาง บริษัทเนาะนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคของผมนะแล้วก็เทคนิคของ อยากเอามาสอนให้เพื่อนๆนะครับแต่ว่าท่านเพื่อนท่านใดเนี่ย มีเทคนิคเรื่องของการขายตรงนี้เนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับว่า พิมพ์อย่างนั้นได้พิมพ์อย่างนี้ได้ทำอย่างนี้ได้ทำอย่างนั้นได้นะครับเราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับแล้วก็ จะได้แชร์ประสบการณ์แล้วก็เอาไปใช้นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆท่านตอนนี้กำลังมองหาช่องทางในการที่จะทำเงินช่องทางในการสร้างรายได้นะครับก็ มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับให้ความรู้ซึ่งกันและกันเพื่อจะได้เป็นอีกหนึ่งทางออกที่จะหาเงินเนาะนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะเลือกโพสต์นะครับก็โพสต์ไปเลยอย่างอื่นก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับก็โพสต์ไป นะครับ อ่ะก็โพสต์ไปนะครับทีนี้ก็ ต้องรอนะครับก็ไม่แน่ใจว่าขึ้นเลยไหมเห็นไหมครับ พอโพสต์เสร็จแล้วเนี่ยไม่ขึ้นเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆไม่ขึ้นเลยนะ พอไม่ขึ้นเลยเราก็อย่างที่บอกครับก็ต้องมานั่งรอดูว่าประมาณ กี่นาทีนะครับอ่ะเนี่ยขึ้นแล้วนะครับก็แปลว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่า ก็ต้อง ดูว่า ในส่วนของ ตรงนี้เนี่ย ใช้เวลานานไหมที่จะมีการมองเห็นหรือคนมองเห็นเนี่ยนะครับแต่ว่าอันนี้คือลองโพสต์ไปแล้วขึ้นเลยนะครับก็ถ้าขึ้นเลยเนี่ยก็ถือว่าน่าจะผ่านเลยนะไม่ต้องตรวจสอบอะไรแล้วนะครับทีนี้แต่ว่าในส่วนของลิงก์เนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับ ในส่วนของลิงก์ทีนี้เนี่ยเห็นไหมครับ วิดีโอขึ้นเลยนะครับวิดีโอขึ้นเลยแต่ว่านะครับลิงก์ในการสั่งซื้อยังไม่ขึ้นเห็นไหมครับจะมีลิงก์ในการสั่งซื้อเนี่ยจะขึ้นตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องมีขึ้นมาถ้ายังไม่ขึ้นมานั่นแปลว่ายังไม่ผ่านก็ต้องรอดู1วันนะครับก็เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันนะครับว่าใช้เวลานานไหมที่จะขึ้นเนาะอ่ะก็ใช้เทคนิคประมาณนี้นะครับในการที่เราจะเพิ่มยอดขายให้กับสินค้าของเรานะครับเพื่อนก็ทำง่ายๆประมาณนี้นะครับก็ฝากเอาไว้ลองไปเล่นดูแล้วกันนะครับก็เหมือนเดิมเลยก่อนจบการบรรยายก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีเทคนิคเกี่ยวกับ TikTok Shop มาให้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวขอเรียนรู้แล้วก็ศึกษา แล้วก็เดี๋ยวเอามาบอกเล่า 90 ให้ฟัง แล้วให้เพื่อนเอาไปใช้งานกันนะครับ สวัสดีครับ